สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official นะคะ วันนี้มาเที่ยวห้างค่ะ ช้อปปิ้งของจำเป็นเข้าบ้านนะคะ ได้แตงโมส้มโอ กล้วย องุ่น แอปเปิ้ล มะพร้าวนะคะ และของใช้กระจุกกระจิกจะกลับบ้านละ เอาผลไม้ไปไหว้แม่ยานางค่ะ มื้อนี้อันสามีใจดีค่ะ ออกรถให้อันรถมือสองดอกพี่น้องเฮาอยู่แบบพอเพียงเนาะ ให้ข่อยไปอันเลาะเบิ่งหมอลำแหม <laughs> ดีบ่พี่น้อง อันสามีอันออกรถให้ข่อยไปเลาะเบิ่งหมอลำแหม รถมือสองข่อยก็ดีใจค่ะ อันใดก็ดีเบิดละค่ะพี่น้อง เพราะว่านโยบายของบ้านเราก็คือพอเพียงค่ะ เฮาบ่อยากเป็นหนี้ เฮาอายุหลายแล้ว แก่แล้ว อยู่แบบพอเพียงนะคะ ได้บ่ต้องเป็นหนี้เป็นสินจั่งซี้ค่ะ อยู่แบบสบายใจไม่ต้องเครียด เดี๋ยวมีเงินซื้อรถแล้วไม่มีเงินเติมน้ำมันนะคะ อันซื้อของเลี้ยงแม่ย่านางเสร็จกะ นี่แหละค่ะ เลี้ยงคนพร้อม ร้านยำ มาจอดอยู่ที่ร้านยำ ลูกชิ้นปลา ใช่ไหมลูก ลูกชิ้นปลากาย
ลูกชิ้นปลาเยาวราชค่ะ
อ๋อ ลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะ อยู่พิกัดโลตัสนะคะ โลตัสบึงสามพันนะคะ ใครสนใจมาแวะได้นะคะ น้อง แค่ แค่ดูก็รู้ค่ะว่าอร่อย <laughs> ต้องดูแม่ค้า มีที่ร้านมีอันนี้ อันนี้ จ้อปูเยาวราชนะคะ แล้วก็ไข่ ไข่หมึก แล้วก็แหนมนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นลูกชิ้นค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นสมหวังนะคะ ใช่ไหม อัน อันนี้ก็เป็นแฟรนไชส์เหรอคะ อ๋อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม้ละสิบบาท มาได้ค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ตอนนี้ จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว จะได้กินแล้วนะคะ อันนี้เราขายเป็นชุด ชุดละเท่าไหร่ลูก
เออแบ่งเป็นกล่องแล้วค่ะ
กล่องละเท่าไหร่แบบหมึกค่ะ
กล่องละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาท เป็น เป็นไข่ล้วนๆไข่ไข่หมึกล้วนๆ
ใช่ค่ะ เป็นไข่หมึกแท้ล้วนค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
ไม่มีผสมแป้งค่ะ
ค่ะ ไม่ ไม่ผสมแป้งไข่ ไข่หมึกล้วนๆเลย พี่อยากกินอยู่แต่แฟนพี่ปวดขา กินหมึกไม่ได้นะคะ กลัวเขาอยากกินด้วย อันนี้ก็กล่องละร้อย
ใช่ค่ะ
เรา เราเอาเป็นชุดน้ำยำไปยำที่บ้านได้
ได้ค่ะ แบบเอาไปยำที่บ้านเองได้ค่ะ
โอ้ดีจังเลยค่ะ สะดวกสบายค่ะ อันนี้เรา อันนี้ของพี่เท่าไหร่
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
โอเคค่ะ หนึ่งร้อยบาท
ขอบคุณนะคะ
เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปกินให้อร่อยกันเลยจ้า กลับบ้านกันค่ะ สต็อปไว้ ด้านนอกด้านหน้าก็จะเป็นขาย กระจุกกระจิกนะคะ ขายพวกยี่สิบบาทนะคะ อ่ะ รถรถอยากลงแล้วรถอยากลงแล้วนะคะ ที่จอดรถมีจอดโซนจอดมอเตอร์ไซค์ จอดรถยนต์ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นขายอุปกรณ์ เช็ดทำความสะอาดรถยนต์นะคะ ร้านรองเท้า ค่ะ นี่ เราอยู่ที่โลตัสสาขา บึงสามพันนะคะ มาเที่ยวห้างหนึ่งวันค่ะ มาเที่ยวห้างหนึ่งวัน เมื่อเช้าไป ไปรอ พ่อบ้านไปประชุมค่ะ ประชุมเสร็จก็พักเที่ยงก็ ไปรับลูกสาวล่ากลับบ้านนะคะ ลูกสาวล่า เรา ทะเบียนของเพชรบูรณ์ไม่ได้ยังไม่ได้นะคะ รอ รอเลข นี่แหละค่ะรถ เอาไว้ไปเบิ่งหมอลำ <laughs> สุดยอด สุดยอดสามีข่อย เขาเฒ่าแล้วเขาบ่อยากเป็นหนี้นะคะ นโยบายของเพิ่นก็คือ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้ประหยัดที่สุดนะคะ ประหยัดแล้วก็ อันนี้ไมล์มันแค่ แสนสองแต่เราก็โอเคค่ะ เราใช้มือสองก็ได้ไม่เป็นไร จะได้ไม่ต้องเป็นหนี้นะคะ นี่ค่ะข้างใน เดี๋ยวเอาของ ขึ้นรถก่อนนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ของที่เราได้ดอกไม้นะคะ เดี๋ยวไปถึงบ้านเราค่อยทำที่ พิธีไหว้นะคะ ให้น้องมาอยู่กับเราแบบ ค้ำคูณขนเงินขนทองเข้าบ้านเด้อหล่าเด้อลูกเด้อ ค้ำคูณแม่เด้อลูกเด้อ จะได้อยู่ดีมีแฮงนะคะ นี่ล่ะคนหูผู้ดี หอบเงินเข้าบ้านเด้อลูกเด้อนั่นฟ้ากระปลอดโปร่งแจ่มใส มีแต่โชคดีนะคะ สว่างไสวสวยงามนะคะ ฤกษ์งามยามดีแล้วพาอีหลากลับบ้าน กลับบ้านเฮากลับบ้านเฮา มีแต่โชคแต่ไส้ คิดสิ่งใดก็สมประสงค์นะคะ นี่ เปิดแอร์เย็นๆก่อนนะคะ ให้แอร์แล้วเย็นๆก่อนพี่น้อง ของข่อยมาเละเสสะ โอ้หิวน้ำ โอ้น้ำอยู่ไสเจ้านี่ นี่ค่ะ ด้านข้าง มีด้านกลาง ตรงกลางก็ อันนี้เป็น โอ้ใส่ ใส่ของค่ะ อันนี้ก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ค่ะ ด้านข้างฝั่งนี้ ใส่ขวดน้ำได้คือกัน ด้านหลัง ก็ใส่ได้อยู่พี่น้อง ดีกว่าเราไปเป็นหนี้อีกตั้งหลายปี เพราะว่าเราก็สวทั้งคู่แล้วเนาะ ก็ได้ส่ำนี้ก็โชคดีแล้วล่ะ ถือ ถือว่าเราใช้อันชีวิตมาแบบระมัดระวังแล้วก็บ่มีหนี้มีสินก็ถือว่าโชคดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จั่งซั้นล่ะพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่ใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอให้โชคดี แล้วมีความสุขสำหรับป้ายเราจะเป็นป้ายอะไรนั้น รอดูคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ ป้ายเพชรบูรณ์ยังไม่มาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ